สามพันธมิตรผนึกกำลัง เปิด Join Boat Platform ตั้งเป้า 3 ปี เป็นแพลตฟอร์มด้านเรืออันดับหนึ่งในประเทศไทย ชลัชชัยประพัฒน์พงศ์ทายาท IMC สื่อสากลผู้จัดงาน Motor Expo จับมือวชิราจิตศักดานนท์ทายาทยูเนียนแพนผู้จัดงานแสดงสินค้าระดับประเทศ และปิยวัฒน์มังกรพาณิชย์ทายาทกลุ่มธุรกิจเครือเพตรากรุ๊ป สร้าง Join Boat Platform เป็นสื่อกลางธุรกิจทางน้ำครบวงจร ทั้งงานแสดง รายการวิถีชีวิตเรือทะเล และแม่น้ำผ่านสื่อดิจิทัล และบริการอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง จบในที่เดียวแบบ One Stop Service ตั้งเป้า 3 ปี เป็นแพลตฟอร์มด้านเรืออันดับหนึ่งในประเทศไทย สำหรับผู้ชื่นชอบเรือและกีฬาทางน้ำได้อย่างรวดเร็ว โดยผู้สนใจสามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ YouTube Joy Boat Channel Facebook Joy Boat Platform co.th และแอปพลิเคชันที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้
เรามองว่าแพลตฟอร์มของการที่จะทำเรื่องเรือเนี่ยนะครับมันประกอบไปได้หลายส่วนด้วยกัน ส่วนแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์การเล่าเรื่อง อันนี้จะเป็นสื่อซึ่งเราเนี่ยทั้ง 3 คนก็ทำสื่อที่เป็น YouTube Channel นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นสิ่งที่เราจะเล่าเรื่องให้ฟังว่าในเรือทางน้ำ ทางทะเล ทางแม่น้ำเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจ แล้วก็เป็นสิ่งที่จับต้องได้ ส่วนที่ 2 ก็คือจะเป็นเรื่องแพลตฟอร์มที่เป็นเรื่องของงาน Exhibition ซึ่งงานของเราที่จะจัดในธันวาคมที่จะถึงเนี่ยนะครับจะเป็นงาน Motor Expo แล้วก็จะมี section เรือที่อยู่ในนั้นด้วย เพราะว่าเรามองว่าเรื่องรถเรื่องเรือเรื่องมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันเป็นไลฟ์สไตล์ของคนที่ใช้ยานพาหนะ เพราะฉะนั้นเรือเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่คิดว่าเป็นอะไรที่เราอยากจะแนะนำให้คนรู้จักว่าเรื่องเรือเป็นยังไง ส่วนแพลตฟอร์มที่3เนี่ยเป็นเรื่องของการที่จะทำให้ทั้งคนที่จะเช่าเรือหรือคนที่จะปล่อยให้เรือเช่าเนี่ยอันนี้จะเป็นแพลตฟอร์ม ซึ่งอาจจะเป็นแอปพลิเคชัน หรือเป็นอะไรอนาคตที่เรากำลัง
อาจจะรวมไปถึงการซื้อการขายด้วย
จะทำนะครับ ซึ่งก็อันเนี้ยผมว่าการที่จะทำให้ธุรกิจนี้ขับเคลื่อนได้เนี่ยมันประกอบไปด้วยแพลตฟอร์ม ซึ่งก็มี 3 ส่วนด้วยกัน ตลาดเนี่ยเรามองนะครับคือจริงๆก็ต้องเริ่มจากไอเดียนี้จากเรื่องของการที่เราจัดงานมอเตอร์ไซค์เมื่อสัก 7 ปีที่แล้ว แล้วตลาดบิ๊กไบค์เนี่ยเติบโตขึ้นเยอะมาก สิ่งที่เราคิดก็คือว่าแพลตฟอร์มหรือว่าเรื่องเรือเนี่ยอาจจะมาเป็นของเล่นชิ้นใหม่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วก็ไลฟ์สไตล์หรือว่าการใช้กิจกรรมใช้เวลาในการ adventure ของเขาเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไป แต่สำหรับบิ๊กไบค์ก็ยังเติบโตต่อนะครับเพียงแต่ว่าคนที่ใช้บิ๊กไบค์เมื่อ 7 ปีที่แล้วตอนนี้เขาคงอาจจะหาของเล่นชิ้นใหม่ เริ่มจากการชอบเป็น passion ของเราทั้ง 3 คนเนี่ยบังเอิญที่ชอบเรื่องเดียวกัน แล้วก็ผมกับคุณบอยจริงๆ ก็คือเราเล่นเรือทางแม่น้ำแล้วก็มีโอกาสได้รู้จักกับคุณจุ๋มซึ่งคุณจุ๋มก็ชอบเรือทะเล วันหนึ่งเราก็เลยพาคุณจุ๋มมาลองเล่นเล่นแม่น้ำดูบ้างนะครับ ส่วนคุณจุ๋มก็เชิญเรา
ไปเล่นเรือทะเล
ที่ไปเล่นเรือทะเลบ้าง เพราะฉะนั้นเราก็เลยจริงๆแล้วประเทศไทยเราเนี่ยมีพื้นดินที่ connect กับพื้นน้ำเนี่ยเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นทางแม่น้ำที่สามารถเชื่อมต่อกันได้ แล้วก็เรื่องของทะเลแต่ทั้งทางตะวันออกทางใต้ของเราเนี่ยก็มี destination หรือว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามน่าดึงดูดสำหรับทั้งคนไทยและคนต่างประเทศเอง ก็เลยคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นอะไรที่เราน่าจะร่วมกันแล้วก็สามารถพัฒนาแพลตฟอร์มอันนี้ขึ้นได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางคุณจุ๋มเองก็จัดงาน Exhibition อยู่ด้วย ทางคุณบอยเองก็ทำเรื่องของรถยนต์ เพราะฉะนั้นก็มีความเข้าใจในเรื่องของการทำ service หรือว่าทำเข้าใจลูกค้า แล้วก็เรื่องเรือเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ไม่ไกลเกินไปจริงๆเราวางแผนไว้ 3 ปีกว่าที่ทั้งที่เราพูดจะน่าจะเป็นเรื่องเป็นรูปเป็นร่างแบบเต็มที่นะครับ แต่ว่าบางอย่างได้เริ่มไปแล้ว ต้องใช้เวลานิดหน่อย เพราะว่าการทำพัฒนาแพลตฟอร์มเนี่ยมันต้องอาศัยความร่วมมือของหลาย ๆ ส่วน แล้วก็เราเองเนี่ยก็ต้องเป็นจุดเริ่มต้นของการขับเคลื่อนตรงนี้ก็ต้องใช้เวลา
แต่จุดเริ่มต้นคืองานปลายปีนี้
ใช่ครับปลายปีนี้ที่เราจะได้เห็นก็คือว่าในงาน Motor Expo เนี่ยนะครับจะมีส่วนที่เป็น Join Boat Fest 2020
Join Boat Fest 2020
ซึ่งในนั้นเราก็คาดหวังว่าจะมีเรือที่อยู่ในทะเล แล้วก็เรือที่อยู่ในแม่น้ำเนี่ยเอามาให้ผู้ชมงานเนี่ยได้เห็นกันครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับงาน Motor Expo ครั้งที่ 37 ก็จะจัดในช่วงเดือนธันวากิจกรรมต่างๆ ที่จะจัดเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของเรือ ปีนี้เราก็จะมีเรือที่มาอยู่ในกิจกรรมในโซนของในฮอลล์เลย แล้วก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมนะครับมาเที่ยวงานสัมผัสเกี่ยวกับเรื่องเรือว่ามันไม่ได้ไกลมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับ
แล้วก็ถ้าตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องเรือสามารถติดตามได้ทาง Joy Boat Channel
Join Boat Channel ค่ะใน YouTube Channel
ใน YouTube นะครับ